โบยเลิศสะแมนแตนเลยผักเต็มถาดคือเก่า หิมามากินป่นปลากับทอดปลา ปลาหยังนี่ ปลาหยังโน้นนี่ปลาสลิด กินปลาสลิดสิได้สลิดคือยายชมพู่เนาะจ้ะเนาะผักกระเดาลวกหิมาบาทที่นี่ Come and join me everyone. อีสาน food again and fried fish, fried สลิด fish. They call สลิด fish. <laughs> Come on, come and join me. A lot of vegetable again. Come on, come on, come and join me. Come and join me. มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาจอยกันจอยกัน ออกมาซอยออกมาซอย ทอดปลาสลิดกับป่นปลาผักสดเต็มถาดกับยายชมภู เลิศสำเร็จกันคือเก่าเชียร์โชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน ดื่มน้ำสดได้บ่นี้ <laughs> ดื่มน้ำสดเปิดบริสุทธิ์น้ำสด Fresh water come from tap, <laughs> come from tap. Australia water come from tap. <laughs> เลิศแต่มันแต่ลืมลืมลืมเอาไหมเอาไหม I forget, I forget. <laughs> เปิดพบยายชมพูแสงจันทร์เลิศสแมนแตนเลย เลิศเลิศเลิศบุญนะเบ้าข้าวเหนียวนึ่งสุกใหม่ๆหิมาบาดทีนี่โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน So hot. บุญนะโอ้ย Blow it to everyone, make everyone love me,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  love me. ก่อนเข้าเรียนหก <laughs> เป่าคาถาใส่แฟนคลับ สุขูสู่คนนะจ๊ะเนาะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยหักยายชมพู่ด้วยจ้ะเด้อเดี๋ยวยายชมพู่กินข้าวอิ่มแล้วนะกะสิไปอันสปริงเวลก่อนน้องถึงข้าที่พาไปสปริงเวลไปซื้อทุเรียนว่าซั่นว่าทุเรียนอันรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายหมดซีซั่นทุเรียนแล้วว่าซั่นว่าสิไปสปริงเวลบัดนี้คุยอันนี้ก่อนบัดที่นี่ก่อนไปหาซื้อของนะต้องเติมพลังเลยก่อนปลาสลิด Good. It's tail fish can eat easy. Very nice. After I finish eating, I want to go to buy ทุเรียน in Springvale.
Before go shopping, feed stomach first. Make stomach happy first. กินหางมัน <laughs> รอกินหางมันเมื่อไรบ่ <laughs> มันแซ่บ Eat tail finish. Perfect, very nice. ผักกระเดา Thai vegetable เด็กขอเลยสี่สามารถเนี่ยนี่โชค Thai vegetable สะเดา สะเดา Bitter but good. I love it. ผักกะเดา ขมแต่ว่าแซ่บ มื้อนี้มันเสาร์เนาะ คือฝนจะตกเนี่ย มืดมากหมดแล้ว แต่ก็สิไปสปริงวิล เสียงพ่อใหญ่เบิ่งฟุตบอลเนี่ย My husband watching football. แซ่บ เลิศ ขมอำลำ สดป่น ผักแพว เวียดนามมีมิ้น Smell very good, very nice. กินมาเลย แซ่บ So good. แซ่บ แซ่บ รสสะแมนแตนนะ พวกอะไรกินเที่ยง มากินกัน แซ่บๆ What are you having for lunch today? Come and join me. It's very nice. อีสาน food. อีสาน food Thai อีสาน food is very nice. Awesome. I love it. I love it. So good. ก็แค่แจกให้คักๆ ก่อนมันดึงบ่ขึ้นหรอตอนนี้ จังมันสิลงมาไหม จังมันสิลงมาแขนนี่ รส สดเอาป่นอ่ะ แซ่บ กินได้ใส่ยาวเนาะ มันเลิศไหม มันเลิศ มันเลิศ เลิศมันจะเลย แซ่บ อร่อยที่สุดในโลกเลย พริกนั่น มิ้น มิ้นผักแมงดา แซ่บ เลิศจะเป็นจังเลย เลิศ ผักกระเดา กินกับลาบงัวเนาะ ไปเมืองไทยสนุกกินลาบงัว คุยเอาคุยเอา ของเขามันสูง คนมันเตี้ย กินน้ำก่อน เผ็ด เผ็ดอยู่ในป่นเนาะ เบาเลยจะไม่ต่างเลย สุดยอดของความบันเทิง ปิดซีรีบ่มีลมเนาะบ่คือวานนี่ วานนี่ลม Very quiet, not same yesterday. Yesterday very strong wind. The wind very strong yesterday. โอ้ยเผ็ด Spicy but delicious. เผ็ดมันแซ่บไง ทั้งจำทั้งคุยทั้งสด เรื่องแพง